จิรังวัตยังกายโยปทวิงอธิเสสติชุตโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกลิงครัง อาจิรังวัตยังกายโยปทวิงอธิเสสติ ชุตโตอเปตวิญญาโนนิรัตถังวกลิงคตัง เอาหมดได้คนนี้หมด หมดได้ โอเคเลยเอา เออเออ เอาคนนี้ อาไม่ ว่าไม่ต้องอยู่ถึงพันปีหรอกอายุ อยู่เพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดก็พอแล้ว ไม่ต้องเอามากหรอก แล้วก็นะพอพอถึง ปีใหม่ห้าสิบระหว่างห้าสิบแปดห้าสิบเก้าก็เอาอีกแหละ ทำอีก เดี๋ยวก็ต่ออายุอีกก็ดี
โอ้ยอาจจะ ยังชอบไหมนะยังชอบไหมลงเออนะ
เอาเอาเข้าไว้ก่อน เอา สำหรับกับข้าวมาก่อนแล้วค่อยค่อยยก หม้อมา เอาการจัดนั่นจัด กับพุทธกับพระสงฆ์ก็คือกันหมดเลย จัดคือกันหมดแหละจัดคือกันหมด เอ้ยจัดคือกันหมดเลยเออเอาเอา เอา เออจัดคือกันหมดแหละทางทางพระสงฆ์พระพุทธก็คือกัน เวลานั้นเลย ญาติโยมก็จะเลี้ยงกันเลย เนี่ย
ต้นเป็นวิดีโอเลยใช่ไหม
นะ คนทั้งไปปีนั่นไปใกล้รอดสองคน ไปขอนแก่น เขาไปมหาสารคามบ้านบ้านน้องชาย ไปฉันเพลไอ้ขอนแก่น
ไม่ใช่ขนมนะ
เขา ลาบเลือดให้ฉัน โอ้ยลาบเลือด
ลูกปู่จะมาหมาสักหน่อยไหม จะมาหมาสักหน่อยไหม มาหมาไหม
เอา หมายความดีคราวนี้ ไปก็เขาเอา เอาเนื้อใส่เนื้อหมูใส่ใส่ใส่เลย อะไรอะไร นี่ก็มาแล้วเอา นี่ก็มาแล้ว เออ เนี่ยคนเนี้ย ต้องมาดอก ไหนชอบ เอา เออ เออเอาคราวนี้ก็เอาเอาเอาหม้อวางข้างหน้าพระทุกองค์ทุกองค์นะ หม้อวางตามพระเลยนะพระทุกองค์ทุกองค์ เอา พูดจา
พอดีพอดี พอดี พอดี นั่น นี่ เออเอาเลยเอาลุยเลยนะไปเคยเลยเลยพอดี
เออ
พอดีขวบเออมามาหน่อย ไม่ต้อง
เดี๋ยวเอาไว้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 ก่อนไว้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 